ทานะปารมีสัมปันโน ทานะอุปปารมีสัมปันโน ทานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา ศีลปารมีสัมปันโน ศีล อุปปารมีสัมปันโน ศีล ปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา เนคขมมะปารมีสัมปันโน เนคขมมะอุปปารมีสัมปันโน เนคขมมะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา ปัญญาปารมีสัมปันโน ปัญญาอุปปารมีสัมปันโน ปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะว วิริยะปารมีสัมปันโน วิริยะอุปปารมีสัมปันโน วิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา ขันติปารมีสัมปันโน ขันติอุปปารมีสัมปันโน ขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา สัจจาปารมีสัมปันโน สัจจาอุปปารมีสัมปันโน สัจจาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา อธิฐานปารมีสัมปันโน อธิฐานอุปปารมีสัมปันโน อธิฐานปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา เมตตาปารมีสัมปันโน เมตตาอุปปารมีสัมปันโน เมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาบารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา อุเบกขาปารมีสัมปันโน อุเบกขาอุปปารมีสัมปันโน อุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาบารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา ทาสะปารมีสัมปันโน ทาสะอุปปารมีสัมปันโน ทาสะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาบารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาพุทธังสรณังคัจฉา มิ ธัมมังสรณังคัจฉา มิสังฆังสรณังคัจฉา มิ นะมามิหัง
บทพระคาถาป้องกันภัย10 ทิศ บุรพารัสมิง
พระพุทธคุณังบุรพารัสมิงพระธรรมเมตังบุรพารัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรังขันตุ อาคเนรสมิงพระพุทธคุณังอาคเนรสมิงพระธรรมเมตังอาคเนรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรังขันตุทักษิณรัสมิงพระพุทธคุณังทักษิณรัสมิงพระธรรมเมตังทักษิณรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรังขันตุหรดีรสมิงพระพุทธคุณังหรดีรสมิงพระธรรมเมตังหรดีรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรังขันตุปัจจิมรสมิงพระพุทธคุณังปัจจิมรสมิงพระธรรมเมตังปัจจิมรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุพายาพระสเมงพระพุทธคุณังพายาพระสเมงพระธรรมเมตังพายาพระสเมงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ อุดรรัสเมงพระพุทธคุณังอุดรรัสเมงพระธรรมเมตังอุดรรัสเมงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอีสานรัสเมงพระพุทธคุณังอีสานรัสเมงพระธรรมเมตังอีสานรัสเมงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอากาศรัสเมงพระพุทธคุณังอากาศรัสเมงพระธรรมเมตังอากาศรัสเมงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม ร รักขันตุสุรักขันตุปทเวรสเมงพระพุทธคุณังปทเวรสเมงพระธรรมเมตังปทเวรสเมงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ